ว่าการทำวิธีแบบนี้มันจะมีปัญหาแบบนี้นะฮะผมก็เลยมาทำวิธีอื่นและใช้นิวมีเดียเป็นสำคัญไม่มุ่งในเรื่องของสื่อเก่าไม่เดินในเกมสื่อเก่าเพราะ ถึงแม้จะทำได้ถึงแม้มันจะดังถึงแม้มันจะเติบโตไวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะกลับมาย้อนกลับมาเรื่องเดิมก็คือเรื่องของผลประโยชน์นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงเกี่ยวข้องกับ Top News แหละนะฮะเป็นข่าวมาหลายวันวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็จะมาสังเคราะห์ให้หุ้นส่วนทราบ
เปลี่ยนแปลง อีกครั้งหนึ่งนะครับมักจะเป็นแบบนี้นะครับชีวิตผม นะครับก็ขึ้นขึ้นลงลง ว่าไปตามกระแส แต่ภายในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีโทรศัพท์นับพันสาย เข้ามาที่ผม นะครับ และก็ มีโทรศัพท์ไปยังบุคคลใกล้เคียงเพื่อนฝูง ถามว่าผมเป็นบ้าอะไร ฮะทำไมถึงอยู่ๆนะครับลาออก จาก Top News ซึ่งเป็น บริษัท เป็นองค์กรสื่อที่เรียกว่ามีแบรนด์มีหน้าตาของสนธิญาณอยู่หรือในสายตาของคนนอกโอ้โหท่านประธานบริหารสนธิญาณเป็นเจ้าของ อะไรครับ วันนี้ ทุกอย่าง จะ ได้รับการเปิดเผยพูดคุยกัน แบบปกติธรรมดานะครับ สิ่งที่ผมพูด เป็นความจริง เป็นเรื่องที่ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่เป็นเรื่องวิธีคิด อุดมการณ์และการดำรงอยู่ในชีวิตนะครับ ผมลาออกจาก Top News เนี่ยเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ นะครับผิดปกติไหมครับมันไม่ใช่วันทำการนะ ทำไม จู่ๆถึงลาออกตอนเที่ยงวัน ก็ต้องมีสาเหตุครับ สาเหตุก็ไม่มีอะไร ก็เพราะในคืนวันเสาร์เวลา 20:30 น.ในรายการชัดครบจบจริงทาง Top News ผมได้เปิดโปงแผนเล่ร้าย ของทักษิณชินวัตรและ สมุนบริวาร โดยเฉพาะนักธุรกิจคนหนึ่ง ซึ่ง ใช้กลยุทธ์ หลอกลวง เล่ห์เหลี่ยมกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับ ทักษิณ มีแผนมีความคิดที่จะล้มล้างพลเอกประยุทธ์อยู่ตลอดเวลา โน่นแหละครับตั้งแต่ปี 64 เป็นต้นมาผมก็เปิดโปงเปิดเผยให้เห็นว่ามีการต่อสู้ ทำอะไรกันอย่างไรและภายใต้แผนทั้งหมดเนี่ยจะมีนายทุนคนสำคัญคนหนึ่งนะครับอยู่ในแผนนี้นะครับ ปรากฏว่าหลังจากที่ผม นำเสนอข่าวไป ในสายวันอาทิตย์นะครับ ก็มีไลน์จากใช้คำว่าลูกน้องผมก็อยู่กันมา 20-30 ปีแล้วเนี่ยครับ ไลน์มาถึงผม มาถามผมว่า ทำไมพี่ไปด่าเขาอย่างนั้น ไปว่าเขาอย่างนั้น นะ พี่ไม่นึกถึง ชีวิตพนักงาน300คนหรือ และสาระสำคัญเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ขอให้ผมหยุดจัดรายการได้ไหม โอ้โห หรือไม่ ก็มานั่งพูดคุยกันประชุมกัน คำตอบของผมเลยครับท่านผู้ชมคิดว่าผมตอบว่าไง ผมบอกว่า เด็ดแม่งสิ <laughs> กูไม่เคยสัญญาอะไรกับมึงนะ ระหว่าง นายทุนคนนั้น กับพนักงาน300คน เกี่ยวพันกันอย่างไร นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ผมก็ ความรู้สึกความในใจของผมตอนนั้นนะครับ พนักงาน300คนที่อยู่ที่ Top news ผมก็เป็นห่วงเป็นใย แต่ความรู้สึกในการห่วงใยคนไทย นะครับ60กว่าล้านคนทั้งประเทศ ที่ถูกระบอบทักษิณทำลายล้างและโดยเฉพาะนายทุนคนดังกล่าวเนี่ยครับ ซึ่งได้สัมปทานจากรัฐก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างมากมายมหาศาล ผมทำใจไม่ได้หรอกครับ เหตุผลอะไร ที่ลูกน้องผมที่อยู่กันมา 20-30 ปีนะครับ กล้าโทรมาผมอย่างนั้น ก็เพราะ ในแผนงานของฝ่ายบริหารเมื่อมีการประชุมกันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ บริษัทจะมีรายได้ จากบริษัทของนายทุนคนนั้น และเครือข่ายหลายสิบล้านบาท เป็นหลายสิบล้านบาทที่ทำให้ Top news อยู่รอดได้
พี่ต้อยทีนิวนะฮะก็รู้จักพี่ต้อยตั้งแต่ INN มาทีนิว นะฮะจนกระทั่งมาเป็น Top News นะฮะ ก็พี่ต้อยก็อยู่ในวงการสื่อมายาวนานเคยเจอกันหนึ่งครั้งที่เหลือก็โทรศัพท์คุยกัน นะครับ พี่ต้อยก็ออกมาบ่นเรื่องปัญหาภายในของบริษัท นะฮะที่เกิดขึ้นนะที่มีนายทุนเข้ามาลงทุนปรากฏว่าในยุคพลเอกประยุทธ์ก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ แต่ก็ไปตรวจสอบย้อนหลังก็พบว่า รายได้ส่วนหนึ่งนะฮะและน่าจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยมั้งนะฮะ มาจากภาครัฐในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ให้การสนับสนุนนะครับพอคราวนี้ นะ ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะก็ไม่มีงบสนับสนุนก็จะหันมา ก็ผู้บริหารใหม่ก็จะหวังเพื่อให้องค์กรอยู่รอด นะฮะก็ หวังว่าจะได้โฆษณามาเพิ่มจากฝั่งรัฐบาลซึ่งอาจจะอยู่สองขั้ว นะก็มีการโจมตี พี่ต้อยทีนิวว่าไปอยู่กับภูมิใจไทย พี่ต้อยก็น้อยอกน้อยใจถึงขั้น ระงับ เขาเรียกว่าถูกสั่งให้ระงับรายการนะฮะเพราะคนที่จะให้งบประมาณเนี่ยเขาบอกว่าพี่ต้อยต้องไม่อยู่ ต้องหยุดจัดรายการหยุดโจมตีเขา เขาถึงจะให้งบประมาณ นั่นคือสิ่งที่ พี่ต้อยเขาพูดนะข้อเท็จจริงก็คงจะเป็นอย่างที่เขาพูดไปนะครับแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ย T-News INN Top News เนี่ยนะฮะ กำลังเพิ่งเข้ามาใน สิ่งที่เรียกว่า New Media นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนแรกนะดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ท่านบอกว่าเป็นคนแรกนะที่นำสื่อเชิงวิเคราะห์เชิงสังเคราะห์แล้วก็เป็นนักวิชาการที่นำเข้าสู่ New Media คนแรกเลย นะครับถามว่าผมสามารถทำเหมือน Top News ทำเหมือน สื่ออื่นได้ไหมในการมีทีวีทำได้นะฮะทำเป็นนะไปเป็นผู้บริหารมาหมดละ นะครับแต่ทำไมไม่ทำคือผมผ่านทั้งของไทยนะฮะของต่างประเทศ มาด้วยนะครับแล้วก็ทั้งวิทยุโทรทัศน์แล้วก็หนังสือพิมพ์ผ่านทำการทำงานมาตั้งแต่เป็นผู้ช่วยนักข่าวจนเป็นผู้อำนวยการ เป็นบรรณาธิการเป็นเจ้าของเป็นหมดละนะครับทำไมไม่ทำแบบนั้นเพราะผมกลัวจะเป็นแบบ Top News นี่ไงกลัวจะเป็นเหมือนทีนิวนี่ไง กลัวจะเป็นเหมือน INN นี่ไงเพราะถ้ามันเข้าสู่ธุรกิจแล้วเนี่ย มันจะต้องยึดผลประโยชน์เป็นหลัก นะครับผมมองว่าทำเล็กๆไปเรื่อยๆนะครับยึดประโยชน์ของชาติจริงๆ ถามว่ามีโฆษณาไหมก็โฆษณาก็เท่าที่เห็นนะ ฮะก็มีหุ้นส่วนช่วยกันนะ 3,000 5,000 ก็แค่นั้นนะ ไม่มีมากกว่านั้น นะครับที่เหลือก็ลงขันกันบริจาคลงขันกันบริจาคผมว่า มันอยู่ได้ยาวๆไม่ต้องไปเดือดร้อนใครอ่ะนะทุกคนใครชอบก็โอเคใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแค่นั้นเองนะฮะ ส่วนปัญหาของพี่ต้อยก็ปัญหามาจาก เรื่องของรายได้ นะเรื่องของรายได้แค่นั้นนะจึงเป็นที่มาของให้ พี่ต้อยต้องหยุด นะครับซึ่งถามว่า Top News จะเจ๊งไหมผมว่าไม่เจ๊งหรอกจุดจบ Top News Top News ก็ยังคงไปได้อยู่พี่ต้อยก็ยังคงไปได้อยู่ก็อย่าไปตั้งสื่อใหม่ตั้งอะไรเขาก็ไปได้ของเขาอยู่เพราะเขาเป็น เจ้าพ่อสื่อแล้วนะเขาก็ไปของเขาได้ เขาอยู่ต่อเขายังไม่จบไม่ง่ายหรอก นะฮะมาชั่วรุ่นลูกอันนี้ก็เริ่มถ่ายโอนให้รุ่นลูกแล้วนะครับเริ่มไปต่อความขัดแย้งนี้สามารถตกลงกันได้ไหมตกลงกันได้ นะครับแต่เชิงสังเคราะห์ต้นเหตุของมันคือเรื่องอะไรคือเรื่องผลประโยชน์ นะครับมีแค่นั้นน่ะเรื่องผลประโยชน์ที่มาที่ไปจนเข้าสู่กระบวนการขัดแย้ง นะครับซึ่งในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนปริญญาเอกด้านนี้ทำเรื่องความขัดแย้ง นะครับสื่อเสื้อเหลืองเสื้อแดงมาปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกผมรู้ว่าการทำวิธีแบบนี้มันจะมีปัญหาแบบนี้นะฮะผมก็เลยมาทำวิธีอื่นและใช้นิวมีเดียเป็นสำคัญไม่มุ่งในเรื่องของสื่อเก่าไม่เดินในเกมสื่อเก่าเพราะ ถึงแม้จะทำได้ถึงแม้มันจะดังถึงแม้มันจะเติบโตไวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะกลับมาย้อนกลับมาเรื่องเดิมก็คือเรื่องของผลประโยชน์นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ